เฮ้ย ตาบอดหรือไงแกรถคันใหญ่ขนาดนี้มองไม่เห็นเหรอ
นี่อีแก แกทำฉันตกอกตกใจหมดเลยนะ แล้วนี่เป็นบ้าอะไร อยากตายหรือไงฮะ ฮะ
ป้าขอโทษจริงๆลูกป้ามองไม่เห็น
มองไม่เห็นตามีไว้ทำไม
กูจะบอกอะไรให้นะตอนเนี้ยเมียกูกำลังท้อง เกิดแท้งขึ้นมามึงจะรับผิดชอบยังไง
ลูก ป้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
มันเรียกฉันว่าลูก ใครเป็นลูกหลานแกฮะ
วันนี้ถือว่ามึงโชคดี เรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะกูจะคิดแค่ค่าทำขวัญก็พอ
ค่าทำขวัญเหรอลูกลูกจะเอาเท่าไหร่
หนึ่งหมื่น
มันแพงไปไหมลูก รถก็ไม่ได้เป็นอะไร ลูกๆก็ไม่ได้บาดเจ็บ ป้าว่าหนึ่งหมื่นบาทมันแพงไปนะลูก
แล้วจะทำไม ที่พี่กูพูดเนี่ย แกยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
อีแก มึงฟังคำพูดกูไว้นะ ถ้าวันนี้มึงไม่จ่ายค่าทำขวัญให้พวกเราอ่ะ มึงอย่าหวังเลย ว่าจะได้ลากสังขารเน่าๆของมึงออกจากที่นี่
ทำไมพวกหนูถึงพูดจาน่าเกลียดกับผู้ใหญ่แบบนี้อะลูก
ทำไม กูพูดแบบนี้มายี่สิบปีแล้ว มึงมีปัญหาอะไรวะ
หนูควรพูดให้มันสุภาพมีมารยาทมากกว่านี้ หนูเป็นผู้หญิงนะลูกมันจะดูไม่ดี
มึงยังกล้าสารแหน่มาสอนกูอีกเหรอ ฮะ แล้วกูถามหน่อย มารยาทที่มึงพูดถึงอะแดกแทนข้าวได้ไหม
ลูก แม่ว่าใจเย็นๆค่อยๆพูดกันดีกว่านะ
นี่ที่พี่สะใภ้กูพูดนี่ก็ใจเย็นที่สุดแล้วนะ
แล้วถ้าวันนี้มึงไม่จ่ายค่าทำขวัญมา มึงก็ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น
นี่พวกเธอกำลังรีดไถป้าอยู่นะ
ก็ถ้ารีดไถจริงๆอะ แล้วจะทำไมวะ
วันนี้ป้าออกบ้านมาไม่ได้พกเงินมามากขนาดนั้น ป้าขอกลับไปเอาเงินที่บ้านก่อนได้ไหม
นี่มึงกำลังล้อเล่นเหรอ ถ้ามึงกลับบ้านไปแล้วหนีไปพวกกูจะทำยังไง สงสัยวันนี้กูต้องสั่งสอนอีแก่นี้สักหน่อยละ
นี่พวกเธอทำเกินไปแล้วนะ
ทำเกินไปงั้นเหรอ วันนี้ถ้าแกไม่มีตังค์จ่ายนะ โดนหนักกว่านี้แน่
ได้เดี๋ยวฉันโทรหาลูกสาวให้เอาเงินมาให้
จะโทรเรียกลูกสาวมาช่วยจ่ายเหรอ เรียกมาสิ
ขอเงินสดเท่านั้นนะ กูเลยอยากเห็นจริงๆว่าใครจะมาช่วยมึง
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลลูก แม่กำลังโดนรีดไถเงินอยู่ท้ายหมู่บ้านนะลูกรีบมาช่วยแม่หน่อย
แล้วแม่เป็นอะไรไหมอ่ะ ค่ะเดี๋ยวมารีบไป
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
แม่โดนรังแกอ่ะไปช่วยหน่อย
ครับ คุยเสร็จแล้วเหรอ แล้วถ้าลูกสาวมึงมาช้ากูจะคิดค่าทำขวัญเพิ่ม สัก สองหมื่นดีไหมชบา
สามหมื่นเหอะอย่างน้อยก็แบ่งกันคนละหมื่น
ก็โอนะ
นี่ก็ผ่านมาหลายนาทีแล้วอะ ลูกสาวมึงจะมาไหมเนี่ยเมื่อไหร่จะมาวะ น้ำมันหมดรถติดหรือเดินมา
ลูกสาวแกสวยหรือเปล่า ถ้าลูกสาวแกมาฉันจะจับปั้มทำเมียได้ไหม
อุ้ย ดูทำหน้าโกรธใหญ่แล้วว่าไอ้แก่ทำหน้าโกรธอุ้ยน่ากลัวจังเลยอะทำเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อพวกเราเลย อย่ามาทำหน้าตาอย่างนี้ใส่นะ ใครวะ
แม่ เป็นอะไรไหมแม่
แม่ไม่เป็นไรลูก
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะเรื่องราวมันเป็นยังไง
แม่ก็ไม่อยากสร้างปัญหาให้หนูหรอกนะ แต่ไอ้รถคันเนี้ยจู่ๆก็พุ่งจะมาชนแม่ แล้วก็หาว่าแม่ทำให้พวกเขาตกใจ จะเรียกเอาเงินแม่ตั้งหนึ่งหมื่นบาทแน่พอแม่ไม่ให้มันก็ตบหน้าแม่
ใครเป็นคนตบหน้าแม่ฉัน
กูเองมึงจะทำไม
งั้นกูขอถามหน่อย มึงใช้มือข้างไหนตบ
มึงอย่าคิดว่ามึงมารถตู้คันใหญ่แล้วพวกกูจะกลัวนะ
มึงก็แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆจะทำอะไรพวกกูได้ เขาทำไม่ได้ แต่พวกกูทำได้
แน็ก พาแม่ไปที่รถก่อนแล้วก็เงินสดมาด้วย
นี่ครับ
อืม ลองนับดูว่าครบไหม
ไม่เป็นไรอ่ะผมไว้ใจคุณ โอ้ย โอ้ย
เรื่องของมึงกับแม่กูอะจบไปละ ต่อไป เรามาเคลียร์เรื่องของเรากัน มึงตบหน้าแม่กู และคิดว่าเรื่องมันจะจบง่ายๆแบบนี้เหรอ
งั้นต้องการอะไรอ่ะ
มึงใช้มือข้างไหนตบหน้าแม่กู กูถาม มึงใช้มือข้างไหน
ก็เรื่องของแม่คุณกับผมมันจบไปแล้วนี่คุณจะเอาอะไรอีกอะต้องทำยังไงถึงจะจบ
มึงก็แค่ เอามือข้างที่ตบหน้าแม่กูอะตบหน้าตัวเองซะ
หรือจะให้กูตบ หรือจะให้กูตบ หรือมึงจะให้กูตบ หรือมึงจะให้กูตบ
ตบแรงแรง แรงอีก อีกข้างด้วย
พี่ผมขอโทษ ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ ให้โอกาสผมสักครั้งเถอะครับ
วันเนี้ย พวกมึงไม่โดนกูสั่งสอน วันข้างหน้า พวกมึงก็ต้องโดนคนอื่นสั่งสอนเหมือนกัน ตบหน้าตัวเองต่อไป ตบ